กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Roblox ใน map Dynasty Background ซึ่ง map นี้เป็น map ซามูไรแต่ก็ยังเป็น map beta อยู่ หากใครที่อยากเล่นผมก็จะส่งทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับใครครับ ไม่พูดครับ อย่างนี้แหละครับ เป็นพวกหญิง
ไอ้ ลืมลืม นี่พวก
เป็นพวกหญิงยัดโสครับไอ้หมอนี่
ลืมฟังอยู่
ครับ
ผมไม่ใช่คนยโสผมเป็นคนอำนาจ
ครับ กู กูเตะมึงออกเลยดีไหมเนี่ย
เอื้อ ด่าเลย
แล้วว่าตอนนี้ก็คือแมปซามูไรที่เป็นแมปที่ผมเข้ามาเล่นแล้วผมชอบมาก เพราะว่ามันมีซามูไร และมันคือวิถีแห่งซามูไร
ตาย ตายแล้วตายอีกเวียนว่ายตายเกิดเล่นถึงเซฮิโร่
ต้องเรียกว่าแมปนี้เป็นแมปแต่ก็ถึงเป็นแมปที่ผมชอบชอบก็เถอะ แต่ก็ยังเป็นแมป beta อยู่ดี เพราะงั้น ก็เลยต้องปรับปรุง มันเลยต้องมีการปรับปรุงหลายๆ หลายๆอย่างด้วย แล้วก็แมปนี้ผมปิดเสียงไว้ด้วย เพราะว่าเสียงดังมาก
ผ่อนเสียงในเกมไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้ อย่างมากสุด
เฮ้ย
อย่างมากสุดเลยนะ ปิดแค่เอาลงแค่ระดับหนึ่งก็คือจบเลย ก็คือไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ซึ่งก็ถามผมว่าแมปนี้เป็นแมปแบบไหน มันคือแมปมีแห่งการฆ่ากันแบบมีเกียรติ
นี่ไงซามูไร
คือแมปนี้จะมีอาวุธอยู่ให้ให้อยู่สามชิ้น ซึ่งถ้าเราถ้าเราเข้าเล่นครั้งแรกมันให้เลือกแต่ว่าเราจะซื้อ เฮ้ย นี่เจ้ามีความเป็นซามูไรหรือนี่ นี่เจ้าไม่มีความเป็นซามูไรเลย กล้าเข้าด้านหลังข้ากันหรือ พูดตรงๆว่าแมปนี้
ไอ้นี่เก่งชิบหายเลย
ผมพูดตรงๆเลยนะว่าแมปนี้หากคุณเข้ามาเล่นบอกเลยว่าคุณต้องสวมวิญญาณการเป็นซามูไรซะบูชินโดที่แท้จริง
แบงค์ช่วยด้วยกูโดนลุม
กูคิดว่ากูเพิ่งเดินมาเองเนี่ย แต่แมปนี้แหละหลายๆอย่างก็ยังไม่คล่อง เดี๋ยวใครฆ่ากูวะเมื่อกี้
เฮ้ยตกใจว่าฟันกูทำไมวะ
โอ๊ย ใครมึงฟันกูทำไมเนี่ย
นี่ไอเนี่ยไอเนี่ยมันลงกู โทษโทษ
กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว ใครฆ่ากูกูละ มาเรามาลุมกัน มึงเห็นไอ้ใส่หมวกคาวบอยตัวผิวสีน้ำตาลไหม
ไหนวะ กูเห็นแต่ไอ้คนนึงนี่ไงตัวดำๆเจอหน้าหมาเหรอ
อืมนั่นแหละมันฆ่ากูเอง
เอื้อครูก็โดนแล้ว
บอกตามตรงว่าถ้าคุณอยู่ในแมปนี้มีสองสิ่งที่คุณควรทำหนึ่ง ไปตีชาวบ้านสองแคมป์แคมป์ชาวบ้าน มีแค่สองสิ่งเท่านั้น ไม่ใช่ไอหมอนี่ไม่ใช่
ทำไมกูเกิด
อยู่ไหนว่าไอตัวฆ่าอยู่เมื่อกี้
ทำไมกูเกิดไกลจัง จะเปลี่ยนจุดเกิดต้องทำไงจุด save point อ่ะ
โอ๊ย ไม่ไม่มันเปลี่ยนไม่ได้แบบนี้เฮ้ยชึดเฮ้ย
มันเกิดไกลชิบหายแต่
เฮ้ยอ่ามามาเฮ้ยจึ๊ดนี่มา เอ้ยเอ้ยเอ้ยมามา บ้ากันนะ ทำไมข้าถึงฟันเจ้าไม่โดนกัน
เป็น ว่าฉันใช้รีเควียมไงล่ะ
Just new oh crap ครับ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นพี่น้อง
จะเดินทางสนามรถมันเดินทางไกลชิบหายแต่จุดเกิดคุณไม่ไกลไกล
เฮ้ยจึ๊ด จึ๊ด เฮ้ยจึ๊ดจึ๊ด เจ้านี่เป็นคนที่เก่งใช้ได้เลยนะแต่ว่าฝีมือของเจ้าต้องไปฝึกมากกว่านี้ถึงแต่เจ้าเลเวลสูงสูงกว่าข้าอีกเพราะข้าเพิ่งเลเวลหนึ่งเอง ทำไมข้าถึงชนะคนเลเวลสิบสามได้กันนะ
มันฟันกันตรงไหนวะ
เพราะอะไรกัน แต่ตอนนี้
พอมันฟุก
เฮ้ย ไม่รู้ละใครเป็นใคร ฝันมั่ว เฮ้ยจึ๊ดจึ๊ด เฮ้ย ตายซะ ว่าแต่มึงอยู่ไหนครับ
จุดนี้ไง
ข้า เนี่ย ตอนนี้เรียกว่า วิถีแห่งซามูไรกันบานเบลอ รู้งี้นะใส่ชุดของซามูไรมาดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนทีหลังโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนใส่ชุดซามูไรจริงด้วย
ไอสัตว์ฮิวไงเกมนี้
แต่ข้าตายครับ
แบบนี้ฮิวไงวะเอื้อตาย
เพราะข้าโดนลุม
ขาขาด
นี่พวกเจ้าไม่มีเกียรติของความเป็นซามูไรเลยหรือ
โอ้โหแม่งซ้ำศพด้วย แม่งซ้ำศพด้วย
นี่พวกเจ้าไม่มี ไม่มีเกียรติของการเป็นซามูไรเลยหรือ เรียกว่า หากใครฟังมาถึงตรงหากใครที่ยังดูมาถึงตรงนี้ผมบอกเลยนะว่า หาก ผมบอกตรงๆว่าตอนนี้ผมกำลังซึมซับความเป็นซามูไรญี่ปุ่นอยู่ เพราะงั้น
ไปไหนไอสัตว์
คำมันเลยคำมันเลยดูแบบโบราณแล้วก็กวนส้นตีนยังไงก็ไม่รู้
กูมีวิทางลัดด้วยจะไปสู้พวกมึงแบบลัดๆเนี่ยไอสัตว์เดินทางไกลชิบหายเลยตัวกู
บอกแล้ว การเป็นซามูไรนั้น สิ่งแรกคือ อดทน
สิ่งที่สองคือการเดินทาง
ซามูไรต้องรู้จักพเนจรบ้าง ตอนนี้ว่า
มือพี่ข้ามาตัวใส่มันสลับคมไหมล่ะ
มาใคร ใครอยากบวกก็มา แต่ขอแค่หนึ่งหนึ่งพอ
วีนี่ โอ้ได้ไงหนึ่งหนึ่ง
อย่าลุม ขอแค่ว่าอย่าลุมพอ ไอ ไอนี่นี่ เฮ้ย อืม เกือบไปละ เมื่อกี้ เกือบโดนละ เกือบโดนฆ่าไปละ
เอื้อตายเอื้อ
แม่ เดี๋ยวถ้ามาเล่นแบบนี้รอบหน้าต้องแต่งตัวเต็มญี่ปุ่นละ
ใช่แต่งตัวธีมญี่ปุ่น
มาไหมเฮ้ยจุด ขอ เฮ้ยจุดจุด มา
ตายไวชิบหายเลย
มา มาไหมมาไหม มาไหม เอ้ย ถ้าจะเข้ามาอย่าลืมขอแค่นั้น
อะไร
อยู่ไหน รีบมันสมทบหน่อย
เดินทางอยู่
หัวโดนลุมมากเลยเนี่ย อืม
ปั๊บปั๊บเป็นกำลังเดินทางอยู่
เกิด
อ่าเขาเป็นไรวะ
เกิดไกลขนาดนั้นเลยหรือไง
เฮ้ยเจอศัตรู ปั้นปั้น
นั่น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 แน่ไม่ได้แอมหรอก
เฮ้ย อุจิวะแบงค์ ไปเจอคนสัญลักษณ์อุจิวะด้านหลัง
เออ รู้แต่ตอนนี้คือกำลังมืดแล้ว พูดได้แค่ว่าชิบหายแน่นอนตอนตอนกลางคืนเนี่ย
ไอ้เชี่ยนัวชิบหายสีคนมันไฟใครฟันใครวะเนี่ย
มามาไหม
มีอย่างนี้สิวะ
อืม ก็อย่างที่บอกว่าถ้าแมปนี้คุณเข้ามาเล่นแล้วคุณรู้สึกมืดเกินไปผมก็ยังขอบอกคำเดิมว่ามันคือแมปเบ เอ้ยไม่ใช่ beta อันนี้คือ map alpha เลย อัลฟาหรือ beta นี่แหละแต่น่าจะอัลฟานะถ้าผมอ่านถ้าผมจำไม่ผิด แล้วมันแบบเพิ่งสร้างขึ้นมาสดๆร้อนๆมาจากไหนวะ
โดดลงมา
โอ๊ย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  เฮ้ยนี่ใช่ไหม
เอื้อตายแล้ว
อุจิวะใช่ไหมเนี่ย
ใช่กูบอกแล้วไอ้นั่นอุจิวะ
เอาอุจิวะกูตายแล้ว ไอ้หมอนี่มันเล่นทีเผลอ ช่างไม่มีความเป็นซามูไรซะจริงๆ แล้วว่าแมปนี้ บอกเลยว่าจริงๆผมอยากเปิดเสียงนะแต่แต่เปิดไม่ได้เพราะเสียงมันดังมากเสียงก็เสียงดาบกระทบกันอะไรเงี้ยมันดังมาก ก็เลยปิดไปเลยดีกว่า ฮะ แม่รู้สึกว่าการชักดาบนี่ นึกถึงเรื่องอะไรรู้ไหม
อะไร
เคโปรเจกต์อะเวลาจะสู้กัน
อ๋อ จริง
บอกว่า เอ้ย ไอ้พวกโกงไอ้พวกลุม ได้ สรุปคือไม่มีมิตรและศัตรูใช่ไหมได้เลย คือเหตุผลที่บอกว่าทำไมเหมือนเหมือนกับ K Project เพราะว่า ก่อนสีฟ้าเวลาก่อนจะสู้เห็นไหม
เอื้อต้องชักดาบชูขึ้นฟ้า
เฮ้ย ชักดาบแล้วก็ เกเกยบอกชื่อตัวเองดิ
อ๋อแนะนำตัวแนะนำตัวดิ
อืม เกมหนึ่งสี่เจ็ดบัตเทิลนั่นแหละ เฮ้ย อะไรเรา
เอื้อ เกือบตายหาเอาต่อ ไม่เลยกูเกลียดตรงจริงทำไมมึงเกิดใกล้อย่างคุณเกิดอย่างไกล
เฮ้ยกูจะว่าเหรอกูจะว่าเหรอมามามา เมื่อกี้มึงเล่นทีเผลอเฮ้ยเฮ้ยจุเฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรให้ดีอย่าอย่าเน้นแค่โจมตี
แป๊บหนึ่ง
อย่างนั้น
ตายรัวใครไม่ได้เงินนี้หกสิบห้า
แม่ผมบอกเลยนะเกมนี้ผมอยากให้อยากให้เพิ่มอย่างหนึ่งคือฮาราคิรีเข้ามา
แบบไม่กูไม่ยอมตายด้วยฝีมือพวกมึงหรอกใช่ไหม
อืม ให้ให้ขอตายแบบมีเกียรติดีกว่าดีกว่า ดีกว่าตายโดยที่แบบ ที่แบบยังไม่ได้ทำอะไรเลย
กูไม่ยอมตายด้วยฝีมือพวกมึงหรอก กูเออกูเปลี่ยนจุดเกิดสักทีอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ บัดซบเอ้ย ต้องออกจากที่นี่ก่อนถึงจะสามารถฟันกันได้
เอาอยู่คนละแมปกันวะ
คนละแมปเหรอ
เมื่อกี้ออกแป๊บนึงแล้วที่เข้าใหม่ไม่เห็นเขาได้คนละแมปกับมือออกใหม่กัน
เฮ้ย เฮ้ยจึ๊ดจึ๊ดเอ้ยเออ
แบงค์มึงออกสติมึงออก Roblox เหรอทำไมกูไม่เห็นมึง on เลย
ก็ยังอยู่
ทำไมหน้า on ไม่เด้งวะ
ไม่รู้ล่ะแต่ตอนนี้ยังอยู่ยังอยู่แบบ เอาละรอบสุดท้าย บอกแล้วคือ ถ้าถามว่าอยากให้เพิ่มอะไรเข้ามาในนี้หนึ่ง เพิ่ม เพิ่มระบบที่มัน การเกิดที่มันดีกว่านี้หน่อย ดีกว่านี้นิดนึง
แม่งเกิดไกลชิบหายเลยอย่างไรเลือกจุดเกิดก็ยังดี
เฮ้ยจุดจุดเฮ้ยจุดจุด
ทำไมตอนเข้าเกมต้องเป็นรูปครัวซองหรือจอยเกมวะ
แม่ ผมก็ไม่รู้นะเฮ้ยเรียบร้อย ท่านยังอะ
ได้กี่ศพละ
ท่านน่ะยังอ่อนหัดไป ชึบ เอาล่ะ ผมมาเล่นแค่นี้แหละไม่ได้ไม่ได้คลิปยาวหรอกเพราะแบบนี้ก็มาเล่นชิวๆเฉยๆปกติใส่ไข่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คลิปพิเศษ
ไอ้สัตว์เอ้ย มาแล้ว ไปอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงเป็นใคร
ไอ้กูเอง
สมมึงเอาใช่ไหม
หิวได้ไหม โทษโทษโทษอ๋อให้อยู่ตรงจุดนี้มันจะหิวให้ใช่ไหมตรงเนี้ย
เปล่า ก็ใช่เพราะมันคือจุดเกิด
ไปติ๊กไปฆ่าใครดีบอกจัดไว้ลูกพี่
แหมมีสองคนคือไอ้อุจิวะกับไอ้ทักไอ้ทักซิโด คิดแค่นี้แหละอุจิวะคนที่ใส่ชุดก็อุจิวะกับทักซิโดแค่นั้นเลย
เห็นละล้มไปละ
ทักซิโดอยู่ไหนวะ
ตายหนึ่ง
แม่สงสัยผมสงสัยถ้าเข้าคราวหน้ากูต้องต้องใส่ใส่แบบชุดบังไข่ละ มา ไหนไงชุดทักซิโดอยู่นั่นน่ะ เอาตายละชุดทักซิโดกู เรียกว่าแบบนี้ไม่มีมิตรและศัตรูของแท้เรียกว่าตัวใครตัวมัน
นี่ไง กูยังไงมิดมึง
มิตรหาอะไรวะ เรียกว่ามีโอกาสฆ่ามีโอกาสโดนฟันกันเองแน่เลยเอาไหมเฮ้ย
เป็นรักหางเดียวโหด
เฮ้ยจึ๊ด มาไหมมาไหมจึ๊ดเฮ้ยจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด เอาเอาหายไปไหนแล้ววะ อย่า
สัตว์นัวชิบหาย
อย่าหนี เฮ้ยตายซะ ซามูไรน่ะ
เมื่อไหร่อยากเมื่อไหร่จะเช้าสัตว์เมื่อชิบหายเลย
กำลังเช้าอยู่ตอนนี้ ซามูไรน่ะไม่ว่า ไม่ว่าจะศัตรูจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่มีวันถอย สู้จนตัวตาย ซามูไรน่ะมีเกียรติกว่าเยอะ เอามาเอามาเฮ้ย ตกใจหมด
ทำไมบางทีรู้สึกเหมือนฟันไม่โดนวะ
ก็ฟันไม่โดนจริงอะ
เนี่ยฮะตัวฟันโดนเต็มๆนะแต่มันไม่โดนวะ
หัดดู stamina ตัวเองบ้างเวลาฟันอะ เผื่อมันเหนื่อยจนฟันไม่ออก
เลือดเต็มแค่สองร้อยเก้าสิบเองเหรอ
ก็โอ๊ย
อ่าไม่ขอ ไอ้โดนด่าไปบ้าง ไปฆ่าข้างหลังก่อน
ตีไงดวลดาบ อืม เออฆ่าเลยฆ่า เออ อย่างนั้น
ตาย
ตัดให้หมด เออ เลือดก็ไม่เต็มตอนนี้ มา โอ้ย
เออสัตว์อุจิวะ
อันนี้ เฮ้ย เฮ้ย เอาลึเจ้าลึ Of the world อืม อืม
บุกมึงบุกถึงใน safe zone เลยเหรอ
คือ
ตายตัดสม อยู่ไหนไอ้แบ๊กมึงไปไหนเนี่ย
แล้วก็ฆ่ากันเอาไป ว่าจะฆ่าใครก็หัดดูบ้างว่าคนนั้นพร้อมสู้จริงๆหรือ
เมื่อกี้กูสู้มันมาตีกูก่อนนะ
ได้ข่าวว่ามึงตีมันก่อนนะ
ไม่รอบแรกกูตีมันก่อนแล้วกลับมาแก้แค้นกูเลยกลับมาแก้แค้นกลับ
กับมึงนั่นแหละเป็นคนเริ่มก่อนอ่ะ คือมึงไปมีปัญหากับหลายทุกคนอ่ะเท่าที่ดูมาเนี่ย
มันแล้ว
ถ้าโดนแค่แค้นก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก ตอนนี้ก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละถ้าจะอยากมาโดนเมื่อไหร่ก็จะโดนมา
วันนี้มาอุจิวะ โอ้โหนัวสุด
มามาโดนกันสักรอบก่อนจะปิดคลิปมา
ๆปิดแล้วเหรอ
จะปิดละ
มาเด้มาเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวเก็บดาบก่อน พร้อมไหม
อ่ะ มาเข้ามา เฮ้ย
ไอเดียเสือกไอเดียเสือก
ดี
ไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าวอ้าว ไอ้นี่ไม่จบใช่ไหมไอ้นี่
เอื้อเอื้อตายตายตาย
เรียบร้อยเรียบร้อย
อยู่เลยสิวะ โอ้
ต้องไปไกลกว่านั้นไม่งั้นก็คืออะไรเนี่ย เออเรื่องของมึงเลยต้องหาที่ที่มันสู้กันดิ โอเคกว่านี้ไม่งั้น ตีไม่รู้เรื่อง
ไปไกลไปไกล
อืมถ้าจะไปตรงนั้นก็นัวเกิน อ่ะไม่จบอ่ะไง เฮ้ย เฮ้ยจิ๊ด เฮ้อ
เอื้อ เอื้อหัวหลุดเลยกู เจะได้สู้กันไหมเนี่ย
ไอ้นี่มาจากไหนวะ จู่ๆโผล่มาแล้วก็ อะไรวะเนี่ย หาสู้ตรงนี้ดีกว่า อ่ะ
ใครจะตายก่อนกับศึกยืดเยื้อมาก
เลือดลดกันไหมเนี่ยถามจริงเหอะ
ลดสิ
ทำไมมีแต่ฝั่งเองทำไมมีฝั่งตูลดวะ
เฮ้ยกูก็ลดเอ้ยแม็กระวัง
มึงมาบอกช้าไปละ มึงมึงก็บอกตอนที่กูโดนผลักแล้วเนี่ยนะ
เอื้อแต่ได้อะไม่มีที่โล่งๆให้สู้ไหมเนี่ย
ก็มันเล่นสปอนเกิดให้ตรงนี้เลยเนี่ย กูฝ่าฝูงชนไปเลยดีกว่า
เฮ้ยฝ่าฝูงชนไปเลย
แน่แน่ สรุปไม่จบใช่ไหมฮะ เฮ้ย เฮ้ย เออ ไอตาบอดชีเปลือยเอ้ย ไม่สิไอตาเดียวชีเปลือยเอ้ย
สู้สุดยอดมาก จะมืดเลยละ
ไหน ไอตาเดียวชีเปลือยอยู่ไหน แน่จริงอย่าหนีดิวะ อี
มืดอะไรกูเกลียดเกลียดมืดเรื่องมืดมืดจริงเลย
มืดจริงมืดจัง เฮ้ย เออ บ้าเอ้ย เอาว่าช่างมันละกัน เอาว่า ก็ขอจบคลิปแต่เท่านี้เลยละกัน
บาย
ไม่มีอะไรละก็คือ หากใครที่ดูมาถึงตรงนี้หากพวกท่านชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนใครที่อยากเล่น map นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เกมหน้าจะเป็นอะไร แล้วคือจะมาทำอะไรกัน ก็รอติดตามดูนะครับผมขอบคุณมากครับผม
บาย